สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nex นะคะ วายไม่มี World แล้วอะแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงจะเป็นแบบว่ายินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง NexsWorld อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ Nex อย่างเดียวแล้วนะคะ เรื่องราวในวันนี้นะคะที่ Nex วันนี้นะคะที่ Nex กลับมาเนี่ย Nex ก็อยากจะมาอัปเดตนะคะ ให้ทุกคนได้รู้นะคะว่า เน็กหายไปไหนมา แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่ แล้วก็อนาคตอยากจะทำอะไรนะคะ คือกลับมาแล้วแต่ว่า มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ ไม่เอิงเอยเนาะไม่เว่นเวอร์ไม่อะไรมาก คือเข้าเรื่องเลยก็คือว่าหายไปไหนมา หลักๆเลยที่หายไปนะคะ ก็คือไปใช้ชีวิต อืมบางคนอาจจะบอกอุ๊ยแล้วเธอการทำ YouTube การแบบอยู่ในโลกออนไลน์นี่มันไม่ได้ใช้ชีวิตหรือยังไงกัน ก็ ไม่รู้สิ แต่ว่าคือเหมือนเมื่อก่อนอะเวลาทำคอนเทนต์ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกอย่างมันจะต้องเป็นคอนเทนต์ออกไปข้างนอกไปอะไรเงี้ยมันจะต้องเป็นคอนเทนต์หมดเลย ซึ่งเราระแวงอะคือเน็กแบบว่าเขาเรียกอะไรเน็กปรับหรือว่าใช้ชีวิตไม่เป็นมั้งคือไม่สามารถแยกได้ว่าอันนี้แบบส่วนตัวนะเดี๋ยวอันนี้คอนเทนต์อะไรเงี้ยคือแบบ จะจะคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย มันมันกระทบการใช้ชีวิตอะคือเราใช้ชีวิตไม่เป็นอะหมายถึงว่าเราเราไม่รู้ว่าเข้าใจที่จะสื่อไหมคะเออมันแบบมันเป็น feel แบบว่า โอ้มันมันทำมันจับปลาสองมือไม่ได้อะเนเป็นคนจับปลาสองมือไม่เป็นอะเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นแบบ ชะงักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำว่าใช้ชีวิตเนี่ยคือเน็กไปทำงานนะคะ ไปตกหลุมรัก ไปอกหัก ไปรักคนเดิมๆไปอะไรอย่างเงี้ยมีสังคมเพื่อนหลักๆ คือแบบนี้ ใน part ของการทำงานเนี่ยเน็กก็ไม่เคยทำงานเลย ไม่เคยทำงานมาก่อนเลยในชีวิตนี้คือ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่เคยได้ทำงานตอนอยู่ไทยก็ไม่เคยได้ไปทำงานพาร์ทไทม์อะไรกับเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยคือไม่เคยได้ทำงาน พอมาอยู่ที่นี่มาเรียน แล้วก็ไปทำงานร้านอาหาร แล้วก็จากทำงานไม่เป็นเลยก็ได้มีประสบการณ์มีอะไรเงี้ยจากที่ไม่กล้าคุยกับลูกค้าไม่กล้ารับออเดอร์ก็ก็ได้ทำนะคะ จนได้พัฒนามาเป็นผู้จัดการร้านหรือว่าเออไม่ใช่ผู้จัดการร้าน ผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการแล้วแต่ว่าก็ทำหน้าที่แบบผู้จัดการนั่นแหละเพราะผู้จัดการ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็นั่นแหละได้เป็นประสบการณ์ไปเนาะจนร้านเนี่ยได้เจ๊เล้งไปเมื่อเดือน เมษานะคะ ตอนนี้ มิถุนาแหละอืมนะคะ <laughs> ก็ก็ตามนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยอุ๊ย ในเมื่อเราว่างเนี่ยเรากลับมาทำ YouTube ดีกว่า ไหนๆก็มีคนติดตามแล้วตั้ง เจ็ดพัน กว่าคนอะไรเงี้ยนะคะ ใครมากดกิ่งหน้าบ้าน
A few moments later.
ถึงไหนแล้วว่าทีนี้พูดถึงเรื่องความรักบ้างนะคะ ที่เน็กเกริ่นไปว่าเน็กได้ตกหลุมรักได้ไปอกหักได้ไปรักๆเลิกๆกับแฟนเก่านะคะ สุดท้ายก็พุ่งตรงเลย ไปต่อไม่ไหวแล้ว นะคะ คนที่ตามเน็กมาเนี่ยตั้งแต่แรกจะรู้ว่าเออเน็กมีแฟนนะแบบอัศวินอะไรทุกคนก็จะแบบอัศวินอัศวินอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะก็เลิกกันไปหนึ่งครั้งแล้วก็ไป ไปมีแฟนใหม่แล้วก็เลิกกับแฟนใหม่แล้วก็กลับมาคบกับอัศวินแล้วก็เลิกกับอัศวินไปแล้วก็ก็แบบไปรักคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ได้กลับมาคบกันล่าสุดก็ไปกันต่อไม่ไหวจริงๆนะคะก็ ที่อยากจะพูดตรงนี้คือ อาจจะไม่ได้เจาะจงไปถึงเรื่องของอัศวินแต่ว่าอยากจะบอกว่าเออก็นั่นแหละค่ะได้ไปได้ไปตกหลุมรักใหม่ได้ไปได้ไปเรียนรู้ว่าอ๋อความรักเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือไม่ใช่นะอย่างนี้คือไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นำตรงนั้นนะเป็นบทเรียนมาพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละเราก็ไปใช้ชีวิตตรงนี้มันเลยไม่มีเวลาแบบว่าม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 าทำในเรื่องของของตรงนี้นะคะแต่ถ้าสมมตินี่ไปรวบรวมอะไรมาแล้วมันไม่ดูเป็นการไป disrespect เจ้าตัวหรือว่าคนคนนั้นมากจนเกินไปเน็กจะเอามาให้ทุกคนฟังนะคะว่าเน็กผ่านอะไรมาบ้างตั้งแต่ช่วงที่หายไป สอง สาม สี่ ห้า ปีนี้นะคะต่อมาก็คือเน็กมีสังคมเพื่อนคือก็มีเพื่อนเนาะแล้วก็เวลาได้ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตอะคือเราก็แบบ ไปดื่มไปอะไรเงี้ยก็ปกติคนเนี่ยก็เป็นคนที่อายออกข้างนอกอะไม่กล้าไม่กล้าหยิบกล้องมาถ่ายเพราะว่าอาจจะเป็น อาจจะแบบเออกลัวว่าเขาจะมองเรายังไงอะไรเงี้ยคือเป็นคนแคร์ความคิดคนอื่นมากนะตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่คือยังเรายังไม่กล้าเราแบบเรายังแบบยื้อยื้ออะไรเงี้ยอย่างคอนเทนต์เนี้ยถ่ายในบ้านมันก็ทำได้สบายเพราะว่าเน็กไม่ได้คิดว่าเออใครจะมา มองเน็กยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ที่อยากจะบอกก็คือพอไปทำงานแล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานเรามีเพื่อนสนิทของเราเรามีเพื่อนที่ทำงานไปแบบเออหลังนั้นก็ไปดื่มไปใช้ชีวิตคือไปใช้ชีวิตให้รู้ว่าอ๋อชีวิตมันเป็นแบบนี้อ่ะอืมสิ่งหนึ่งที่เอฟเฟกต์มากเลยอยากจะบอกทุกคนก็คือ take ฮอร์โมนปลายปี สองพันยี่สิบ เน็กได้ take ฮอร์โมนนะคะตัดสินใจ take ฮอร์โมนปรึกษาแพทย์แล้วก็ take ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันจะมีผลกับ กับเคมีในสมองเราอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย เออทีนี้ก็ take ไปแรกๆก็มันก็ปกติอย่างเช่นยาที่มันกดฮอร์โมนเพศชายเนาะ มันจะทำให้เราไม่มีอารมณ์ทางเพศก็เข้าใจได้ก็แบบมันก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรเงี้ย ก็ ก็เฉยๆไปจนแบบว่าหนักๆเข้าคือมันเริ่มเป็น depressed แล้วเริ่มแบบเริ่มเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ย ไม่ไม่กล้าเรียกว่าเป็นซึมเศร้าเลยแต่มันเป็น feel อ่อนไหวเป็นแบบนิดๆหน่อยๆก็ร้องไห้อารมณ์สวิงอะไรเงี้ยมีความสุขก็มีความสุขสุดๆไปเลยเศร้าก็แบบ เศร้าดิ่งอะไรเงี้ยอยู่ไม่มีอะไรทำก็ก็เศร้าคิดถึงนั่นคิดถึงนี่แบบเป็นเศร้าเป็นอะไรไปหนักสุดๆเลยเนี่ยจนถึงกระทั่งได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการ take ฮอร์โมนเนี่ยก็คือนอนนอนอยู่แล้วก็ สะดุ้งกลางดึก สะดุ้งตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่ารู้สึกว่ามันวาบวิวอะเหมือนแบบมันวาบวิวมันวาบวิวแบบบ่อยจนแบบว่า ร้องไห้อย่างเงี้ยร้องไห้แบบ นอนนอนอยู่แล้วก็ ร้องไห้อย่างเงี้ยก็เลยไปปรึกษาหมอคนใหม่แล้วก็ให้เขาเปลี่ยนยาให้นะคะก็ตอนนี้ก็ ปรับยาเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรคืออาจจะไม่ได้เนียนนี้เท่าเมื่อก่อนแต่ว่าอย่างน้อยคือสุขภาพจิตเรามันมันดีขึ้นอะไรเงี้ยอืมก็ก็ต้องยอมรับไปสุขภาพจิตเรากลับมาเหมือนเดิมนอนดีขึ้นอะไรเงี้ยคือไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ก็โอเคแล้วนะคะเรื่องที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังก็ไม่มีอะไรมากก็คือตอนนี้ ย้ายมาอยู่คนเดียวได้หนึ่งปีเต็มแล้วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเน็กอยู่กับอัศวินเนาะอยู่กับอัศวินมาโดยตลอดเลยแล้วก็ตัดสินใจแบบเออ ย้ายออกมาอะไรเงี้ยคือตอนตอนย้ายออกมาก็ยังคบกันอยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแค่แบบเอ้ยย้ายออกมาห่างกันเพราะอยู่ใกล้กันตลอดมันแบบอ่ะมันทำให้เราปรับจูนกันไม่ได้อะไรเงี้ยย้ายออกมาก็อาจจะดีขึ้นใดๆก็คือช่างมันเนาะ แต่ว่าการได้มาอยู่คนเดียวสอนอะไรเน็กบ้างก็คือเน็กโตขึ้นเน็กบอกว่าเน็กโตขึ้นจากการได้มาอยู่คนเดียวคือเกิดมา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเพิ่งอยู่คนเดียวแบบอยู่คนเดียวอะ ได้ปีเดียว คือเราโตมากับพ่อกับแม่ไงเหมือนว่าอยู่บ้านกับพ่อกับแม่โตมาก็มาอยู่กับคนอื่นแบบอะไรเงี้ย จนเนี่ยได้มาอยู่กับตัวเองได้แค่ปีเดียวเองโตขึ้น อยู่คนเดียวได้แล้วก็รักความสันโดษชอบความอยู่คนเดียวละอะไรเงี้ยคือเวลาไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่จะต้องนอนบ้านคนอื่นอะเราก็จะกลับมานอนบ้านตัวเองไม่รู้คือมันเป็น feel แบบว่าอุ๊ยบ้านฉันมันเป็นแบบว่า comfort zone ของฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือความรู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบกับตัวเอง มากขึ้นอะไรเงี้ยคืออยู่คนเดียวเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราจะทำตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้เลยคือไม่ได้ว่าการอยู่กับคนอื่นมันไม่ดีนะแต่ว่ามันอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองคือมันมันอยากทำอะไรก็ทำอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะนี่ก็กำลังพยายามทำตามความฝันอยู่แล้วกันนึกเรียกว่าเป็นอย่างนี้ดีกว่าคือความฝันเนี่ยมีอะไรบ้างเพลง นะคะแล้วก็แฟชั่นเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเออเน็กไม่เรียนแฟชั่นเน็กอะไรเงี้ยในความรู้สึกว่าเน็กก็ไม่อยากจะทิ้งทางด้านแฟชั่นแต่อีกมุมนึงคือเราก็เป็นคนเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กเราก็ยังชอบดนตรีอยู่คือถ้าชีวิตเนี้ยไม่มีดนตรี ฉันก็คงชีวิตฉันก็คงไม่มีความหมาย สิ่งที่อยากจะอัปเดตต่อไปก็คือ อันนี้รู้ก็แต่กับเรานะ รู้ก็แต่กับคนที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ดูจนมาถึงตอนนี้นะ มีแฟนใหม่นะคะ รักรักเลิกเลิกกับอัศวินแล้วก็ไปคบคนใหม่แล้วกลับมาคบกับอัศวินเนี่ยประมาณหลายรอบหลายล้านรอบมาก สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเออเราคงกันไปกันไม่รอดจริงๆอะเธอคือเราแบบปรับกันแบบสุดๆแล้วปรับกันจนมันเป็นตัวเองแล้วเลิกกับอัศวินแล้วก็ได้มาคบกับแฟนคนนี้นะคะ ก็มีแฟนใหม่แล้วคบกันมาได้ สักพักหนึ่งสักพักเล็กๆดีกว่าใช้คำว่าสักพักเล็กๆก็นั่นแหละมีแฟนรู้ก็แต่กับเรานะแล้วก็สิ่งที่อยาก จะทำในการกลับมาทำ YouTube ครั้งนี้หรือว่าสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยก็คือก็ยังจะเป็นเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้เราก็ยังรักภาษาฝรั่งเศสอยู่คือทุกคนน่ะมาติดตามเน็กเพราะเพราะภาษาฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นนี่ก็มีความรู้สึกว่าเน็กจะทำต่อแต่มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วคือเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบว่าเป็น feel สอนเป็น feel อะไรคือมีความรู้สึกว่าเออเราเป็นครูปะ คือเราก็ไม่ได้เป็นครูนี่เรามาสอนกันนี่คือเข้าใจแหละว่าเออเทคนิคบางเทคนิคคือเน็กนำเน็กนำเอามาแชร์อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เป็นครูอยู่ดีขึ้นก็อาจจะเป็นภาษาฝรั่งเศสอยู่เหมือนเดิมแต่แบบไหนล่ะแล้วก็อยากจะทำเกี่ยวกับเพลงคือ พูดได้ปะแบบเออคนที่ดูมาถึงตรงนี้คือพยายามนะใช้คำว่าพยายามเน็กพยายามจะทำเพลงปล่อย ปีหน้า เป็นเพลงภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยคือแบบว่าเราเราเราชอบภาษาฝรั่งเศสมากเราอยากจะเราอยากจะแบบว่า เราอยากจะเขาเรียกว่าอะไรวะ ภาษาไทยคืออะไร อยากจะนำเสนอถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็เป็นเพลงด้วยอะไรเงี้ยที่ซ่อนคลิปทั้งหมดไว้เนี่ยคือไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าจะ set zero อะไรตัวเองใหม่อะไรเท่าไหร่แต่แบบแค่มีความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยทัศนคติตอนนี้กับตอนนั้นมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันมันอาจจะคิดไม่ตรงกันแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าซ่อนๆไว้ดีกว่าคลิปที่เราดูตอนเนี้ยหมายว่าตอนเนี้ยย้อนกลับไปดูอ่ะมันมันไม่ได้ถูกใจเราแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบซ่อนๆไว้ดีกว่าอายคนไม่ได้อายคนอายตัวเองสิแต่ว่าทุกคนเนี่ยน่ารักมากเลยนะคือคอมเมนต์คอมอะไรคือมาตลอดมาพูดมาคุยตลอดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะทำคลิปตอบกลับด้วยคือบางคำบางคอมเมนต์น่ะบางทีมันไม่ได้รับการแจ้งเตือนหรือบางทีเราได้รับการแจ้งเตือนแต่ว่าเราแบบปล่อยผ่านอะบางทีเราไม่ได้แบบมามาตอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเน็กจะพยายามตอบทำคลิปตอบดีไหมเออเนาะทำคลิปตอบมันจะได้มีเขาเรียกว่าอะไร interact กับทุกคนอะไรเงี้ยคือนี่เข้าใจนะเน็กเข้าใจว่าตอนเนี้ยเน็กหายไปสี่ปีเนี่ยมันก็เหมือนบทของหนังฝรั่งเศสที่ที่ยังเขียนไม่จบเออไม่แต่จะแต่จะบอกก็คือว่าหายไปสี่ปีเนี่ยบางทีคนที่เขา subscribe เน็กมาจนถึงตอนนี้เนี่ยบางทีเธอกลับมาดูเธออาจจะไม่ชอบจริตฉันตอนนี้มันเหมือนเมื่อก่อนไงเมื่อก่อนเป็น feel ตลกโปกฮาไปอะไรเงี้ยตอนนี้คือขายสวยสวยยังขายสวยอะคือจะขายสวยสวยยังที่จะบอกก็คือว่าบางทีอะคนเรามันเปลี่ยนไปตลอดอะไรเงี้ยคือจากเมื่อก่อนเธออาจจะเคยชอบฉันเนี่ยตอนนี้ก็อาจจะแบบไม่แล้วอาจจะแบบซึ่งมันไม่เป็นไรนะเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นอะ feel free ได้เลยที่จะ unfollow unsubscribe อะไรก็ตามแต่จริงๆโอเคใช้โอกาสนี้เลยละกันคือขอบคุณนะคะเน็กขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามเน็กมาติดตามเน็กมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้คือเชื่อไหมในในใน INSTAGRAM อะไรเงี้ยบางคนตามมาตั้งแต่แบบคืออยู่กับฉันมาทุกยุคอยากจะขอบคุณแล้วก็แบบว่าอยากจะกราบหัวใจมากคืออันนี้คือเรามันเป็น community เล็กๆเองนะคือเรามีกันอยู่ เจ็ดพัน ใช่ปะแต่ว่าคนที่แบบ interact กับเราไม่ถึง เจ็ดพัน หรอกแต่หมายว่าคนที่ยังอยู่อะไรเงี้ยคือน่ารักมากส่วนคนที่รู้สึกว่าฉันไม่ใช่ taste เธอแล้วหรืออะไรก็ตามแต่เราจะ unsubscribe อะไรเงี้ยคือทำได้เลยไม่โกรธไม่อะไรทั้งนั้นคือมันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะคะอยากจะขอบคุณเหมือนกันที่เขาเรียกว่าอะไรขอบคุณที่จูงเน็กมาแล้วกันใช้คำว่าเดินจูงมือกันจูงเป็นหมาหรอกหมายถึงว่าขอบคุณที่เดินจูงมือเน็กมาจนถึงตรงนี้ละกันอืมแล้วก็วันนี้เธอก็แค่เลือกที่จะปล่อยมือฉันแล้วก็ให้ฉันไปเนื้อออกปะสิ่งที่อยากจะขอก็แค่ว่าอย่าเกลียดกันแค่นั้นแหละคือบางทีจิตการมันน่ามันมันน่าหมั่นไส้เกินค่ะแต่ว่าอย่าเกลียดกันเลยเพราะว่าไม่ชอบฉันไม่อะไรฉันก็อยู่เฉยๆอืมแค่นั้นแหละ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะเน็กจะมีคอนเทนต์อะไรมามาเสิร์ฟเออเน็กจะเสิร์ฟอะไรเน็กจะทำอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะกดติดตามกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาลงคลิปเนี่ยมันจะได้มันจะได้แบบว่ารับชมก่อนใครนะคะหรือว่าอยากให้เน็กทำคลิปแนวไหนหรือว่าอยากได้รู้อยากแลกเปลี่ยนคอมเมนต์อยากบอกอะไรเน็กเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนคือเน็กอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนแต่ใดคือฝากไปอ่าน ฟังเพลงด้วยนั้น ฉันทำเพลง cover Moonlit Floor ของลิซ่าเป็นเวอร์ชั่นฉันเองกับพี่นะคะที่ทำร่วมกัน ไปฟังนะทุกคนไปฟังแล้วก็คอมเมนต์หน่อยว่าอุ้ยชอบหรือไม่ชอบหรือว่า ได้ไหมเสียงมันแบบเสียงมันได้ไหมในการแบบเนี่ยจะทำเพลงเนี่ยมันร้องเพลงผ่านไหมอะไรอย่างนี้ ก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย